ผ้ากันเปื้อนปักโลโก้ ขนาดโลโก้ไม่เกิน5คูณ5นิ้ว ร้านอาหาร คาเฟ่ ยูนิฟอร์ม เสื้อทีมของแจกบริษัทสั่งทำได้งานปักพรีเมียม ใส่ได้ทั้งชายและหญิง ด้วยคุณสมบัติผ้ากันเปื้อนผลิตจากผ้าแคนวาสคอตตอน 100%หนา 11 ออนซ์ ทนทานใช้งานหนักได้ ดีไซน์ใส่ไขว้หลังปรับระดับได้ ใส่สบายไม่ปวดไหล่ กระเป๋าสองใบใหญ่ติดกัน ใส่อุปกรณ์ทำงานสะดวก ขนาดฟรีไซส์ยาว 28 นิ้ว กว้าง 25 นิ้ว เทคนิคการปักเครื่องคอมพิวเตอร์ ความแม่นยำสูง ความละเอียดสูง รองรับงานปริมาณมาก คงทนต่อการซัก ส่งเสริมการทำธุรกิจเหมาะสำหรับร้านอาหาร คาเฟ่ ธุรกิจบริการ และกิจกรรมเวิร์กช็อป เสื้อยูนิฟอร์ม เสื้อทีม หรือของแจก ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ธุรกิจให้ดูมืออาชีพน่าเชื่อถือ วิธีการสั่งสินค้า 1 เลือกสีผ้ากันเปื้อน 2 กดสั่งซื้อสินค้า 3 ลูกค้าส่งข้อความ รูปภาพโลโก้ หรือที่อยู่ลิงก์ไฟล์งานที่จะปักได้ทางแชทนี้ได้เลยนะคะ